ช่อง FC Soldier FC พระเจ้ากันนะค่รับ
นี นี่
ตอนนี้เรามาเล่นอยู่ที่ Free Fire นะครับ
ตึงเหลือเกินนะคะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องไปฟังฮะ ฟังผมอย่างเดียวก็พอฮะ
ตึงเหลือเกินนะคะ
นี่ก็มี แต่บอลจะไม่ช่วยใครนะฮะ แต่ผมก็แค่มาวาดรูป
ทำไมแบบ
ฟังเขานะฮะ
ยิงก็
เออ
อ๋อ มายิงนี่ดิ จุ๊บด้วยไม่มีใครชุบ
ตอนนี้ฮะเพื่อนผมตายผมจะได้เขานะคะ <laughs> แล้วเปิดคลิปแกล้งเองอยู่อ่ะ เออจัดการเลยเพื่อน มันชุบก็ชุบอ่ะ <sighs> ไม่น่าจะชุบเลยเอาเอาเอาใครมีปืนที่เรายืมบ้าง มีใครปืน เองขอยืมปืนหน่อยดิเพราะเราลืมซื้ออ่ะ ขอปืนขอปืนหน่อยลืมซื้ออ่ะ เองขอปืนหน่อยดิ ยืมปืนแค่อันเดียว ไม่เป็นไร สวัสดีครับสาว โอ้ ก็ไม่ต้องไปฟังพวกเขานะครับฟังผมแค่อย่างเดียวฮะ อะไรอะไรไม่ต้องเราไม่เกี่ยวเพราะเราจะวาดรูป เอ้าเราจะวาดรูปอะเราไม่ ใครจะแบกก็แบกเลยขี้เกียจแล้ว อ่าก็ได้ อันนี้บอกให้แบกก็แบกอ่ะ ก็บอกแล้วว่าเราไม่มีไอวอลอ่ะ เราไม่มีไอวอล วาดรูปดีกว่า เจอกอดก็มันช้าแต่ก็ใครผิดหวังมันชั่วนะเอ้ยสุดตาลงวัน เคยเก็บใจมันท้อใครผิดหวัง เคยกอดแต่ก็ใจมันท้อ แต่ไม่มีใครผิดหวัง เนี่ยแดนนี่เองแบกเถอะ ใช่ เดี๋ยวเราเตะมันออกละ เฮ้ย แต่นี้ที่ตัวเองก็ดี ดานิส ดานิสเองเป็นคนชวนเหรอ Are you fucking you stop หยุด เดี๋ยวเราเตะแน่ ออกไปเองด้วย เองเป็นคนชวนมาใช่ไหม อืม ทีหลังก็อย่าบอกแล้วกัน ขี้เกียจละไลฟ์พูดกับคน อย่าไปลง ยูทูบ แล้ว ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยถ้าเจอมันอีกที เองเป็นคนชวนมันเหรอ ไม่ต้องที่หลังก็ไม่ต้องชวนหรอกนะ <laughs> อะไรรอได้ไม่ได้จะประหลาด
ควายจามารี
แต่ก็เปิดตั้งนานแล้วดานี้ ไหนควายอะบัง
ไปแล้ว
เอาเห็นตั้งนาน ไอเด็กก็โดนจับเนาะ ระวังเนาะ เราเปิดไปก่อน แล้วก็เปิดไปอยู่ตั้งนานแล้วดานี้โอ้โห มันเขาสร้างเนี่ยทำไมแบบมันวุ่นวายแจ๊ะ โอ้โห โอ้โห แงกเลยทุกคน อะไรเนี่ยแมปอะไรเนี่ยหรือว่าสิโอ้โหทำไมเราเข้ามาแมปนี้ได้อะ อ้าวจ๊ะเอ๋ อย่าไปยิงเขาเขาใจดีเขาใจดีอย่าไปยิง อย่าไปยิงอืมเพื่อนอย่าตายสิ เองอะทรยศเพื่อนเรา เองทำเพื่อนทำไมอะ ซื้อไอวอลมาสองอันทำไมเนี่ย กูยิง ปุ๊บปักแพ็คโพลีนะ วางก็ ถ้าเราวางเองก็ยิงเราอยู่ดีอ่ะ พอเองพระเอกเป็นมิเกลหรือไง ขวัญเล่นแล้วกัน ใครจะแบกก็แบกไปเอานะเพราะเราไม่เกี่ยวละ มีใครอยากแบกไหม เงินเราหมดแล้ว มีคนซื้อมาแล้ว เพราะมันไม่มีจำกัดอะมันไม่มีจำกัด มันไม่มีจำกัดดานิส เขาเขาย่อใส่เราด้วยขอบคุณมากเลยเพื่อน ห่วงเพื่อนไม่ห่วงเองหรอกดานิส อ่ามิสเตอร์ เงินหมดแล้วไม่มีอะไรเงินเลยซื้อละ หาใหม่โอเค คันท้อง ใครจะเล่นอะไรก็เล่นอะไรขี้เกียจแล้ว ไว้มาเก้าชั่วโมง ไปเพื่อน เนี่ย ขอบคุณมาก ใครก็ได้ช่วยด้วย ไม่มีใช่ไหมขอยอมตายแล้วกันเพื่อวาดรูป โอเค ไปดีกว่า วาดรูปเล่นแล้วกัน นี่ เขาไม่เห็นเราแต่เขาเห็นเรา ก็ไม่มีใครช่วยเนาะ โอ้วาดรูปสวยดี เฮ้ยใครจะเปิดโปรก็เปิดไปเลยนะ ใครจะเอาจริงก็เอาไปเลยนะขี้เกียจ ใครก็ได้ซื้อไอวอลให้หน่อยเงินหมด ไอวอลอันนึง ใครก็ได้ช่วยเราก่อน อย่าเพิ่งไปไหน เพื่อไปเลย แตกหนึ่ง เพราะเราเป็นคน ก็มีเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเสื้อสีขาว ทำเราอีกแล้วนะแต่เน็ตไปช่วยเพื่อนอย่าตายหรอก ไอ้บอลไม่มีจำกัดลืมบอก เยี่ยมก็ได้ กินนะ ถ้าไม่อยากกินเมล็ดตาผม วางเสียงเงียบผมจะลิงแท็กทุกพักเลยนะครับ ถ้าวางผมก็วางคุณก็ยิงผมอยู่ดี ถ้าคนเป็นลิเกเหรอครับ ถ้าคนเป็นพระ พระเอกลิเกเหรอครับ แม่ย้อย อายุเช้า อาปากาโอ้ยนี่ ว่าใครนะ เอาดิเดี๋ยวก่อนดิ อันเผื่อซื้อไอวอลมาสามอันนะ เต็มแล้ว โอ๊ย จะได้ตายจริงแน่ เพื่อนอุตส่าห์ไว้ใจแต่ครั้งแรกนะแต่เพื่อนมันยิงอ่ะ ขอโทษเพื่อนอืมไม่มีอะไรซื้อเลย ซื้อได้แค่ระเบิดกับเห็ด <laughs> เหมือนละจนแล้วอ่ะจนจริงนะ เราไม่มีเงินซื้อซื้ออะเรามีแต่เห็ด เอ็งมีเงินปะ โอ้เราไม่มีเงินแล้วอ่ะ <laughs> จริงนะ ว่าเราซื้อได้แค่ของ ยอมตายดีกว่า สุดยอด ไปยิงมันได้แล้วขอโทษนะเพื่อน ของ วิจาอาจารย์หลง
เป็นวิชาอาจารย์หลวงพ่อเลย
<laughs> จริง ตลกดีวัง วายรอได้มั้ง
หลวงพ่อ
Are you thousand amount of way? เดี๋ยวเราเล่นไอบอลแล้วเพราะเราเริ่มไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวระเบิด ระเบิดเหรอ <laughs> ไอบอลก็มีประโยชน์ เงินเราหมดแล้วมีแค่ไม่กี่บาทอีกเออ เราลุยเองพวกเองไม่ต้องแล้วเราขี้เกียจแล้วอย่าเริ่มแล้ว ไม่ต้องแบกแล้วเดี๋ยวเราช่วยถ้าเราตายพวกเองก็มาเองพวกเองถ้าถ้าเราตายเองพวกเองก็มาช่วยเราก็ได้นะ โอ้ อู้ ได้ แล้วเรามันสามารถเออเข้าแมปนี้ทำไมอ่ะ เฮ้ยคุณครับจะใกล้จะปิดคลิปแล้วนะครับอีกอีกไม่นานฮะ จะก็ใกล้ใกล้เวลานะครับ ใครอยากให้ดูคลิปย้อนหลังไปคุยเลยอันนั้นนะฮะ ไปดูได้กันเลย สามารถโหลดได้นะคะ โหลดแล้วก็จะมีเพื่อนคุยกันเต็มไปหมดเลย บ๊ายบายครับจะใกล้แล้วนะฮะ ฟังหนังไปด้วยนะฮะ จะบายนะครับ บาย
เดี๋ยว ข้ามีเรื่องจะคุยด้วย
แล้วก็นะฮะ จะไปครับ